สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 19 ตุลาคม 2566 นะครับ วันนี้สัญญาณกลับเป็นลบนะครับ เซ็ตลบอยู่ 11.82 จุดนะครับ อยู่ที่ 1,426.03 จุดนะครับ วันนี้เราจะมาดูหุ้นที่สามารถที่จะเก็งกำไรและมีโอกาสที่จะทำกำไร แม้ว่าราคาของเซ็ตจะย่อตัวลงมา แต่ว่าเป็นช่วงสั้นๆที่เราจะทำกำไร และมี condition ต่างๆ ที่เหมาะสมแก่การเก็งกำไรนะครับ โดยนะครับเข้ามาที่การสแกนหุ้นนะครับ เราก็ไปที่เราตั้งค่าเอาไว้ไปดูว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับเราจะใช้ราคา 35 บาทลงมาต่ำกว่า 35 บาทนะครับ ถ้าตัวไหนยังมีจังหวะโอกาสแล้วก็ตาม condition ที่เรากำหนดเอาไว้ ก็จะต้องเผยโฉมออกมา อันดับแรกก็คือต้องมี volume ตั้งแต่ 9,000 ก็คือ 9K ถึง 1 billion นะครับ แล้วก็มีการราคาปิดล่าสุดมากกว่าราคาปิดก่อนหน้านะครับ แล้วก็มี EMA มีราคามากกว่าเส้น EMA 200 วันนะครับ แล้วก็มี MACD มากกว่าเส้น zero นะครับ โดยจะต้องมี MACD กำหนดตั้งแต่ 0 ขึ้นไปนะครับ ปกติ MACD มันก็จะมีตั้งแต่ลบนะครับ แต่เราจะกำหนดเป็นตั้งแต่ 0 ถึง 100 ขึ้นไปนะครับ และสำคัญจะต้องมี RSI ตั้งแต่ 50 ขึ้นไป ซึ่งเป็นไปตามจังหวะถ้าเกิดผ่านพวกนี้ไปได้ก็หมายความว่าราคามันจะสามารถที่จะพุ่งแล้วก็ทำกำไรขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นกด save แล้วก็กด Run Screen นะครับ จะเห็นหุ้นในจังหวะช่วงเวลานี้นะครับ ก็จะมีดังตามต่อไปนี้นะครับ ก็จะมี AMATA มี KTB มี BPP มี TTW แล้วก็ข้ามมานะครับ ข้าม 80 เพราะว่าเป็นหุ้นบุริมสิทธิ์เราจะเล่นแต่หุ้นที่เป็นหุ้นสามัญนะครับ ก็จะมา NRF แล้วก็ WHA SUSCO แล้วก็ PJW แล้วก็ TGE นะครับ ซึ่งจะไล่ไปทีละตัวก็คือตัว AMATA นะครับ ถือว่าช่วงนี้แข็งแกร่งนะครับ กระแสเงินสดนะกระแสต่างๆเข้าใน AMATA นะครับตอนนี้ราคาบวกไปนะครับ ยืนอยู่ที่ 2 จุด ราคาอยู่ที่ 25.75 นะครับ ก็จะทรงๆตัวนะครับ แม้ว่าวันนี้ราคาลดนะครับ เพราะว่าราคาเซ็ตลงนั่นเอง แต่ว่าถ้าดูโดยทั่วไปนะครับ MACD นะครับ Sideway down ถึง Sideway ทางด้านข้างนะครับ RSI ชี้ลงนะครับอยู่แต่ว่าเขาอยู่ที่ 51 ซึ่งมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไป แล้วก็volume นะครับ วันนี้เป็นส่วนมากเป็นส่วนขายนะครับ คือพวกนี้จะต้องดูจังหวะการหลอกให้ดีๆนะครับ AMATA นี่ก็คือ มันเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปคือแนวโน้มของเขาคือเขาจะต้อง sideway ขึ้นไปที่ด้านบนสุดของเขานะครับ คือถ้าเราดูอย่างนี้ก็จะเห็นว่าเขาสูงสุดเขาก็ลงมาต่ำสุด แล้วเขาก็จะขึ้นไปสูงสุด แต่ในระหว่างที่สูงจะขึ้นไปสูงสุดนี้ก็จะต้องมีการหลอกล่อและย่อสักพักหนึ่งก่อนที่จะพุ่งขึ้นไปที่แตะที่ด้านบนสุดนะครับ เขาจะไม่ลงมาแตะด้านล่างนะครับ เขาจะต้องย่อลงมาก่อนแล้วก็พุ่งขึ้นไป คือเป็นการหลอกล่อแล้วก็ พุ่งขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดเขาโยนตัวลงมาแล้วก็ช้อน พอช้อนเสร็จก็ เก็บไว้ทำกำไรให้ขึ้นไปที่ 28 บาท พอถึง 28 บาทเราก็ขายนะครับ ก็จะได้กำไร อันนี้ก็คือแนวโน้มและวิธีการเก็งกำไรสไตล์ของ บีคอก หรือบางกอก stock นะครับ เห็นได้จากนะครับจังหวะของ ADX นะครับยังยืนอยู่เหนือ DI บวกแล้วก็ DI ลบนะครับอยู่ที่ 23 ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับราคาก็ยังคงจะต้องมีโอกาส sideway ขึ้นไป วันนี้ก็ลดลบลบลงมาเพราะว่าเซ็ตลบลงมากว่า 10 จุด เพราะนั้น AMATA ก็ ในฐานะที่เป็น ในตัวสำคัญนะครับ เพราะนั้นก็เลยย่อตามจังหวะ เพราะว่า คือมันจะต้องเป็นจังหวะของการย่อตัว แต่ว่าถ้าเซตย่อตัวต่อ AMATA ก็ จะมีกำลังแล้วก็พุ่งขึ้นแรงขึ้นต่อไปนะครับ เพราะว่าเขาเลือกข้างเป็นขาขึ้นนะครับ อันนี้ท่านนักลงทุนลองพิจารณาดูดีๆนะครับ อย่าเชื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่channel เราบอกนะครับ ท่านต้อง คิดเห็นแล้วก็วิเคราะห์ด้วยตัวท่านเองนะครับ ถัดมาตัวที่2นะครับ KTB นะครับ KTB นั้นนะครับราคาก็ยังทรงๆตัวแล้วก็ คือเก็งๆ แล้วก็กำลังจะตัดสินใจพุ่งขึ้นต่อ เพราะว่า จังหวะของ KTB นั้นดูเหมือนว่า จะเป็นเหมือนของ AMATA ก็คือเป็นจังหวะย่อลงมาก่อนที่จะ sideway กลับขึ้นไปทำกำไรต่อเนื่องนะครับ เพราะนั้นวันนี้ก็เลยราคาย่อลงมาตามจังหวะของเซตแต่ว่า ใน condition ที่เรา ตั้งค่าเอาไว้ก็คือเขาจะต้องอยู่เหนือ MACD นะครับจะต้องเป็นบวก RSI ก็จะต้องอยู่เหนือ 50 นะครับ เพราะนั้นราคามันก็เลยออกมาแบบนี้ แล้วก็ วันนี้มี volume เข้าเล็กน้อยนะครับ โดยส่วนใหญ่เป็น volume ขายนะครับที่ 10 billion นะครับ แต่ประเด็นก็คือว่า ADX นั้น ยังอยู่เหนือ DI บวกแล้วก็ DI ลบนะครับ จังหวะ ถ้าดูดีๆ มันจะอยู่ต่ำกว่า DI บวกแล้วก็ DI ลบนะครับ จังหวะของมันก็คือว่าจะมีโอกาส sideway กลับขึ้นไป เพราะว่าตามเหตุการณ์นะครับ ถ้าเราดูตามเหตุการณ์จากจังหวะที่เราจะวิเคราะห์ก็คือเขาขึ้นไปสูงสุดเรียบร้อยเขาก็ลงมาต่ำสุดเรียบร้อย ทีนี้จังหวะถัดไปก็ต้องขึ้นไปจังหวะที่สูงสุด โดยนะครับ ตัวนี้ก็มีการย่อก่อนนะครับ เพื่อดูจังหวะราคา แล้วก็ค่อยพุ่งขึ้นไปที่จังหวะ linear regression สูงสุดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นจังหวะถัดไปก็คือจังหวะของเขาจะต้องทำกำไรขึ้นไปที่ linear regression สูงสุด ท่านนักทุนลองพิจารณาดูก่อนนะครับ มันอาจไม่เป็นอย่างที่เราเล่าให้ท่านฟัง แต่ว่ามันอาจจะเป็น แตกต่างกันก็ได้นะครับ โดยเปอร์เซ็นต์ที่มันจะขึ้นไปนะมีอยู่ประมาณ 40-30%แต่ราคาที่มันอาจจะย่อลงมานี้ก็ประมาณสัก 60-70% นะครับ แต่ว่าถ้าท่านเสี่ยงนะครับ ในการลงทุนมันคือความเสี่ยงนะครับ เพราะฉะนั้นท่านต้องอ่านวิเคราะห์ดีๆ และวิจารณญาณดีๆนะครับ อย่าเชื่อใครโปรดเชื่อตัวเองนะครับ ถัดมานะครับตัว BP นะครับ ตัว BPP นะครับ ตัวนี้ก็วันนี้ก็ย่อ แต่ว่า จังหวะของราคายังคงเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป เห็นได้จาก MACD ยังคง sideway ถึง sideway up นะครับ แล้วก็ RSI พุ่งขึ้นไปอยู่ที่ 61 นะครับ มีการย่อตัวนะครับ ตัวนี้ก็ย่อก่อนที่จะพุ่งขึ้นไปต่อนะครับ เพราะว่าวันนี้เซ็ตย่อตัว เพราะนั้นราคาของ volume ก็เลยย่อตัวลงมาอยู่ที่ 1.01 million นะครับ แต่ว่าเมื่อวานนี้ นักลงทุนต่างประเทศเข้ากันเยอะนะครับ โดยตัวนี้มี ADX อยู่ใต้ DI บวกแล้วก็ DI ลบนะครับ ถือว่า ยังทรงๆตัวแล้วก็พยายามวันนี้ก็พุ่งไปชนเส้น2และวันนะครับ เส้นถ้าชนเส้น2และวันแล้วปกติก็คือเขาจะ swing down ลงมานะครับ เพราะว่าเส้น2และวันเป็น resistance นะครับ เป็นเส้นที่ เป็น resistance ก็คือว่ามันจะมีเส้นต้านทานนะครับ คือถ้าพุ่งชนแล้วไม่สามารถยืนอยู่เหนือเส้น resistance ได้มันจะย่อลงมานะครับ แต่ว่าย่อลงมาก็เพียงครึ่งเดียวแล้วมันก็จะพุ่งทะลุขึ้นไปนะครับ เพื่อสะสมแล้วก็ เพื่อค่อยๆเปลี่ยนเทรนนะครับ ตอนนี้มันเป็น trend sideway down ใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้ามันสามารถ ยืนอยู่เหนือตัว parabolic ต่อไปได้อีกสักระยะหนึ่งนะครับ ถึง 1 อาทิตย์ถึง 2 อาทิตย์นะครับ ราคามันจะดีดกลับลงมาแล้วก็พุ่งขึ้นไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ยืนเหนือเส้น2และวันได้สำหรับ BPP นะครับ ท่านก็ต้องติดตามรับชมว่ามันจะลงอย่างที่เราบอก แล้วมันจะดีดกลับขึ้นไปอย่างที่เราเล่าให้ท่านฟังหรือเปล่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันคือประสบการณ์นะครับว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้น แล้วก็รอ ผลการดำเนินงานคือ F45 นะครับไตรมาสที่ 3 ออกมาด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าออกมาราคาจะพุ่งขึ้นไปอย่างสูง แล้วก็อาจจะดีดกลับขึ้นไปที่ 17-18 บาทก็เป็นไปได้ ท่านก็ลองจับตาดูนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ TTW นะครับ TTW เป็นอย่างไรนะครับ วันนี้ก็ดูเหมือนย่อตัวลงมานะครับ แต่ พวกนี้ก็คือว่าแค่ย่อลงมาแล้วแต่ว่าราคายังคงยืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ ก็รอจังหวะของเซตถ้าบวกขึ้นไปในสักวันหนึ่งราคาก็จะพุ่งขึ้นไปนะครับ เห็นได้จาก MACD Sideway ถึง Sideway Up นะครับ ตอนนี้ RSI ย่อลงมานะครับอยู่ที่ 55 นะครับ เพราะฉะนั้น condition ของเขาก็บอกว่าราคาพร้อมที่จะดีดกลับขึ้นไปนะครับ เพียงแต่ว่าวันนี้มี volume ขายซะส่วนใหญ่นะครับอยู่ที่ 10อยู่ที่ 1.76 million นะครับแล้วเมื่อวานนี้ก็มี volume เข้ามาของนักทุนต่างประเทศเข้ามามากทีเดียวนะครับ ADX นะครับ ADX อยู่ต่ำกว่า DI ลบแล้วก็ DI บวกนะครับ ก็ ส่วนใหญ่ก็คือสาเหตุจากตรงนี้ราคาก็เลยยังไม่ค่อยพุ่ง เพราะนั้นก็ยังต้อง sideway ต่อไป แต่เป็นจุดที่ให้รับ แล้วก็ตรงนี้จังหวะถัดไปก็จะต้องเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ ก็จะทำกำไรให้กับท่านนักลงทุนนะครับ คือเรามองยังไงถึงจะต้องทำกำไรก็คือว่าเรามองว่าจังหวะของมันนั้นนะครับหลังจากที่เคลื่อนตัวมาสูงสุดตรงนี้ก็จะเคลื่อนตัวลงมาต่ำสุดตรงนี้ พอต่ำสุดตรงนี้ก็จะค่อยๆ sideway เคลื่อนตัวขึ้นไปที่จุดสูงสุดตรงนี้ พอถึงตรงนี้มันถึงจะลงมาตรงนี้ได้ เพราะฉะนั้นก่อนที่มันจะลงมาตรงนี้ได้ มันก็ต้องขึ้นก่อน เพราะฉะนั้นระหว่างตรงนี้ถึงตรงนี้ก็เป็นการทำกำไรนะครับ เราก็มาถึงตรงนี้เสร็จท่านต้องขายนะครับ ก็ไปขายที่ราคา 9.5 9.6 บาทนะครับ ราคากำไรสูงสุดของเขาในช่วงจังหวะนี้นะครับสำหรับ TTW นะครับลองพิจารณาดูนะครับ ถ้าเกิดท่านเก็งกำไรได้ท่านก็ควรเก็งกำไรนะครับ มาที่ตัว NRF นะครับ NRF เป็นจังหวะอะไรก็ตอนนี้ก็ยืนอยู่เหนือเส้น2และวันนะครับ แล้วก็พยายาม sideway ออกด้านข้าง เพื่อเปลี่ยนเทรนนะครับ ตอนนี้ trend side เป็น trend sideway ออกด้านข้างนะครับ ตัวนี้ต้องรักษาระดับราคานะครับ ต้องช่วยกันรักษาระดับราคาให้ sideway นี่อยู่เหนือเส้น2และวันนะครับ ให้ sideway ไปอีกสักประมาณเกือบอาทิตย์หนึ่งราคาก็จะเปลี่ยน trend เป็น trend sideway up นะครับ เพราะฉะนั้นจากจังหวะนี้ก็จะเห็นว่า MACD นั้นยืนอยู่เหนือเส้น zero และ sideway นะครับ เราต้องเชื่อ MACD นะครับ แล้วก็ RSI นั้นยังคง sideway ไปด้านข้างอยู่ที่ 60 เลย 50 ถือว่าเป็นจังหวะอันดีแม้ว่าอยู่ใกล้ๆ overbought ก็ตามนะครับช่วงนี้volume เข้าเล็กน้อยนะครับ แสดงว่าราคานั้นย่อแล้วก็ sideway ไปด้านข้างก็ถูกต้องแล้วนะครับ มี ADX นะครับต่ำกว่า DA ลบแล้วก็ต่ำกว่า DA บวกนะครับ ก็คือติดปัญหาที่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ เราก็ลืมใส่ condition เรื่อง ADX ไปนะครับ เพราะนั้นก็มันก็เลยมีให้เราเห็นนะครับตัวนี้เราก็จังหวะนี้ก็คือต้องจับตาดูอย่างเดียวนะครับ เราก็อธิษฐานให้มัน sideway ไปด้านข้างเรื่อยๆนะครับ อย่าเพิ่ง sideway down ลงมา เพราะว่ามันจะต้องรักษาแล้วก็เปลี่ยน trend เป็น trend sideway up ขึ้นไปนะครับสำหรับ NRF นะครับ ถัดมานะครับตัว WHA นะครับตัวนี้กำลัง hot นะครับ WHA ก็เป็นจังหวะอันสวยงามนะครับ ตัวอย่างหุ้นที่ดีนะครับ ตัวนี้คือตัวอย่างหุ้นที่ดีนะครับ คือเป็นจังหวะ sideway up ราคาก็ทำกำไรขึ้นไป แม้ว่าราคาของเซ็ตนั้นจะย่อตัวนะครับ วันนี้ก็อาจจะติดลบลงไปบ้าง 10 กว่าจุดนะครับ ตอนนี้จังหวะพุ่งขึ้นมานะครับ เห็นได้จาก MACD ชี้ขึ้น RSI ชี้ขึ้นนะครับ อยู่ที่ 60 นะครับ ยังคงขึ้นได้อีกนะครับ เพราะว่ายังอยู่ห่างจาก overbought เพียง 10 จุดนะครับ volume ขายซะส่วนใหญ่นะครับ อยู่ที่ 29.21 million นะครับ ดู ADX ก็ยังคงลบยังคงต่ำกว่า DI ลบแล้วก็ DI บวกนะครับ เพราะนั้นตัวนี้คือตัวสำคัญ แต่ว่าประเด็นคือการยังคงเก็งกำไรได้แล้วจะมีโอกาส sideway ขึ้นไปนะครับ เพราะว่าการบีบตัวเข้ามากันของ Bollinger Band นะครับ เมื่อบีบตัวเข้ามากันแล้วราคาเลือกข้างเป็นขาขึ้นนะครับ เมื่อบีบเข้ามาหากันแล้วยืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band ราคาก็จะ sideway ขึ้นไปที่ด้านบนนะครับ เมื่อไปชนด้านบนเสร็จมันค่อยย่อตัวลงมา แล้วก็กลับขึ้นไปได้ใหม่ เพราะนั้นตัวนี้ก็ทำกำไรสั้นๆได้อีกนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 5.45 นะครับ ซึ่งมันจะขึ้นไปที่ 5.65 นะครับ หรือ 5.54 นะครับ ซึ่งมากกว่าเดิมเล็กน้อยนะครับ ถ้าท่าน ก็ต้องเก็งกำไร คือกำไรเล็กน้อยเราก็ต้องเก็งกำไร ต้องเอากำไรนะครับ แล้วก็เป็นจังหวะที่จะ ต้องอดทนถือนะครับ เพราะว่าจังหวะของเขานั้นลงมาต่ำเรียบร้อย คือเขามาต่ำสุดเรียบร้อยแถวนี้แล้วก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่ด้านบนนะครับ เมื่อถึงด้านบนค่อยขายนะครับ ที่ราคา 5.65 หรือ 5.54 นะครับ เสร็จแล้วราคามันจะย่อลงมานะครับ ตัวนี้ก็ยก low ทำ new high ยก low ทำ new high นะครับ จังหวะของ WHA นะครับ มาที่ SUSCO นะครับ SUSCO ก็เป็นจังหวะ sideway ไปด้านข้าง แล้วก็ยังคงทำกำไรนะครับ ถือว่าถึงจุดขายพอดีนะครับ เห็นได้จาก MACD ชี้ขึ้นอย่างครับ RSI ขึ้นไปชี้ที่ overbought นะครับ ใกล้ overbought ก็คือ 70 นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ ถ้าจังหวะมันยังคงขึ้นต่อ เราก็ปล่อยให้มันขึ้นไป แล้วก็ตั้ง ขายเอาไว้ที่ราคาสัก 4.7 หรือ 4.5 นะครับ คือตัวนี้เราต้องปล่อยให้มันขึ้นไป sideway ขึ้นไป แล้วถ้าเกิดมันย่อกลับลงมา เราต้องตั้ง cut loss ออกนะครับไป cut กำไรออกมานะครับ เพราะว่ามันเป็นจุดสำคัญ เป็นจุดขึ้นไปทำกำไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้เราก็ดูมาเคยดูมาก่อนนั้นในวัน 2 วันก่อนหน้านู้นนะครับ ถ้ากลับไปดูนะครับ ราคาก็จะค่อย sideway ขึ้นมาอย่างที่เราเรียนให้ทราบนะครับ ราคาก็จะขึ้นมาที่อยู่ที่ linear regression ด้านบนสุด เพราะฉะนั้นเมื่อมันถึงตรงนี้ท่านก็ต้องปล่อยให้มัน sideway ขึ้นไป แล้วก็ตั้ง cut loss เอาไว้ใกล้ๆนะครับ เพราะว่าถึงจังหวะที่มันต้องทำกำไรแล้วนะครับ เป็นจังหวะที่มันทำกำไร แล้วก็มันจะย่อตัวลงมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็อาจจะมาชนเส้น2ร้อยวันแล้วก็เด้งกลับขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ท่านก็ลองพิจารณาดูดีๆ แล้วก็วางแผนให้ดีๆนะครับ ตัวนี้ทำกำไรได้ ก็ควรทำกำไรนะครับ ถัดมานะครับ PJW นะครับ PJW เป็นจังหวะ Sideway up หลังจากที่เขาย่อลงมานะครับ ราคาตอนนี้พยายามยืนเหนือเส้น2ร้อยวันนะครับ อยู่ที่ 4.18 แล้วก็พยายามขึ้นไปที่ 4.20 นะครับ ถ้าสามารถยืนเหนือเส้น2ร้อยวันได้จะเป็นอันดีมาก โอกาสที่จะ อยู่ที่เหนือเส้น2ร้อยวันได้ก็เป็นไปตามจังหวะของ MACD นะครับ Sideway ถึง Sideway up นะครับ ตัวนี้นะครับ RSI อยู่ที่ 60 นะครับ ก็จะมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปต่อได้ ตอนนี้ก็ราคาก็ดูที่ volume นะครับ volume ยังเป็น volume ขายนะครับ อยู่ที่ 1.4 million นะครับที่เป็นช่วงเช้าเท่านั้นเอง ถ้าเกิดว่ามี volume เข้ามาในช่วงบ่ายก็น่าจะสนใจนะครับเป็นที่น่าสนใจนะครับ ADX ยังอยู่เหนือ DI ลบแล้วก็ DI บวกนะครับถือว่าตัวนี้ ไม่มีอะไรที่จะมาบีบคั้นให้อยู่กับที่นะครับโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปก็อยู่ที่ volume นะครับเพราะฉะนั้นถ้า volume เข้าวันนี้ราคาก็จะพุ่งขึ้นไป แต่ว่าสำคัญคือเซตนะครับทำให้ volume หายไปนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ต้องจับตาดูให้ดีๆนะครับเพราะโอกาสที่จะทำราคา sideway up ขึ้นไป เพราะตอนนี้จะมีโอกาสที่จะเปลี่ยนเทรนนะครับเทรนตอนนี้ดูเหมือนว่า sideway down แต่ว่า จังหวะเปลี่ยนเทรนให้เป็น sideway up นั่นก็คือ ต้องยืนอยู่เหนือเส้น2และวันให้ได้นะครับอย่าหลุดเส้น2และวัน ถ้าหลุดเส้น2และวันก็ ต้องขายหรือว่าต้องตัด cut loss ออกนะครับท่านนักทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับ มาที่ตัวสุดท้ายนะครับ TJ TGE นะครับ ตัวนี้ก็ยัง sideway อยู่ด้านข้างถึง sideway up แล้วก็มีparabolic SAR รองรับอยู่ด้านล่างจุดไข่ปลานะครับ จังหวะของ MACD ก็ยังคง sideway ด้านข้างนะครับ ยืนเหนือเส้น zero เป็นจังหวะที่ดี แล้วก็ RSI อยู่ใกล้ๆเส้น Overbought คือ 70 นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 68 นะครับ วันนี้นะครับมี volume เข้ามานะครับเป็นสีเขียวอยู่ที่ 0.53 million นะครับ ตัว ADX เรียงตัวสวยงามนะครับ ยืนอยู่เหนือเส้น DI บวกแล้วก็ DI ลบสวยงามมากนะครับ ตัวนี้ถ้าตัวนี้จะเป็นจังหวะที่ sideway up ขึ้นไปและทำกำไรช่วงสั้นๆนะครับ แล้วก็ มันใกล้ๆอยู่ที่ linear regression ด้านบนท่านก็ลองพิจารณาที่จะ ถ้ามันขึ้นไปที่ 2.00 หรือ 2.90 ก็ พิจารณา cut ออกมาแล้วก็ทำกำไรเป็นช่วงๆนะครับ อย่าไปเสียดายนะครับ ถ้าเกิดว่ามันคุ้มค่าต่อค่าตรงที่เรา ถ้าเกิดเราจะต้องเสียนะครับ เพราะฉะนั้นยังไงก็พิจารณาด้วยว่าถ้า ไม่เสียค่าตรงฟรีๆ ก็พิจารณาขายทำกำไรนะครับ แล้วราคามันก็จะย่อกลับลงมานะครับ เราก็จะเด้งที่เส้น2และวันนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะ sideway ขึ้นไปชนด้านบน แล้วก็จะย่อลงมาที่เส้น2และวัน แล้วก็ดิ้งดีดกลับขึ้นไปอีกรอบทำกำไรอีกรอบนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเช่นนี้นะครับ เพราะฉะนั้นท่านทุนลองพิจารณาแบบนี้ในการวางแผนก็คือว่า เมื่อมันขึ้นไปสูงสุด เราก็ต้องตั้งขายที่บริเวณนี้ พอตั้งขายบริเวณนี้เสร็จเราก็มารอรับที่เส้น2และวันนะครับ คือ 1.66 พอรับที่ 1.66 เสร็จมันจะเด้งกลับขึ้นมาที่ 2.09 เราก็ขายที่ตรงนี้อีกรอบหนึ่ง คืออันนี้ก็คือว่า เป็นแนวโน้มเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ถ้าเกิดท่านนักลงทุนเห็นพ้องเห็นด้วยก็ลองพิจารณาดู แต่ว่าถ้าเกิดท่านไม่เห็นด้วยก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ เราก็ไม่แนะนำให้ท่านทำตามนะครับ เพียงแต่ว่าเรามันมีประสบการณ์แบบนี้ว่า ทำกำไรมันควรจะทำกำไรแบบนี้ คือเป็นช่วงๆเป็นจังหวะ มันก็เป็นแบบนี้จริง ๆ นะครับ ก็ลองดูนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับว่าจะเป็นอย่างที่แอดมินได้เรียนให้ท่านทราบหรือเปล่านะครับ ยังไงก็ ฝากกดแชร์กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วก็กราบขอบคุณสำหรับท่านนักลงทุนที่กรุณากดสมัครสมาชิกรายเดือนเข้ามานะครับกราบขอบคุณอย่างสูงนะครับไว้พบกันในคลิปดีๆถัดไปสวัสดีครับ
Stock Bangkok Channel ไม่แนะนำให้ท่านเชื่อหรือเชิญชวนให้เชื่อ และลงทุนกรุณาใช้สติสมาธิในการรับชมขอบพระคุณมากครับ
Give it to me like.